กับผม นะครับอยู่กับผมท่านก่อนเสียท่านก็ บอกไว้ว่าให้เอาพระเนี่ย ไปทำบุญให้ชาวบ้านเช่าเพื่อบูรณะโบสถ์หรือสร้างโบสถ์ก็ได้ นะครับเพราะป๋า ตาบอดใสหมดเลย
โอ
นะครั้บแล้วก็เสียชีวิต นะครับ ผมก็ได้ครอบครองมาจากนั้นมาครั้งแรก ผมก็เจอพรรคพวกกัน อยู่ที่ หมู่บ้านภัทรนิเวศนะครับแกก็เป็นประธานหมู่บ้านเพราะผมมีบ้านอยู่ที่นั่นด้วยถนนสามัคคียี่สิบแปดหมู่บ้านภัทระ ผมก็ถามท่านว่าท่าน รู้จักกับป๋าผมไหมป๋าผมชื่อชื่อนี้ชื่อนี้เอ้ยทำไมไม่รู้จักและสนิทกัน และท่านพอรู้ด้วยบ้างไหมเรื่องพระอะ
อืม
ที่ที่ หายไปนั่นไปรู้ที่ทำไมไม่รู้ ป๋าให้มาห้าองค์ด้วยเพราะมีลูกห้าคนป๋าฉับฉลาก แล้วก็ผมเลยไปถามลูกสะใภ้เขาว่าจริงไหม
ครับ
ที่ป๋าให้จับฉลากจริงครับ
โอ้
ครับทุกวันนี้ ประธานหมู่บ้านเสียชีวิตไปแล้วมีแต่ลูกๆทำงานราชการใหญ่ๆโตๆทั้งนั้นและ
อืม
และก็ภรรยาเขาก็มีสามารถ นั่นได้พูดได้ถามได้นะครับ พระทั้งหมดนี้ผมก็ไปทำ ดูแลโบสถ์อยู่ที่วัดเขาคุกคีผมก็สร้างอยู่นะครับวัดแถวบ้านผมก็ผมบูรณะดู นะครับ นี่คือเป็นที่มา ของ พระชุดนี้ผมเอาพระชุดเนี้ยสามารถไปตรวจ มวลสารทางวิทยาศาสตร์ที่เฮียกุยรัชดาได้ประมาณยี่สิบองค์แล้วไปถามเฮียกุยรัชดาได้ว่าจริงไหม ผมเดินสายประกวด ทุกสถาบันหลายที่ จนกระทั่งคนที่ไปประกวด เขาเห็นผมเดินขึ้นไปบอกอย่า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 ไปสู้คนนั้นมาแล้วนั่นแหละนะโคสิต มันมีพระเยอะเลยเขาตั้งฉายาให้มันว่าโคสิตเจ้ากรมบางขุนพรหมฉายานี้ผมไม่ได้ตั้งเองเขาตั้งขึ้นมาเองนะครับเพราะการตั้งฉายานี้ผมบอกตรงผมอาย
ครับ
ผมไม่สามารถตั้งได้ผมรู้หมดตอนหลังผมก็ไปเรียนผมโดนหลอกมาเยอะผิดพิมพ์บ้างเกจิสร้างบ้างอะไรบ้างนะครับมัคคทายก มัคคทายกสร้างบ้างตองสมเด็จไม่อยู่วัด นะครับผมก็ไม่เชื่อหรอก เพราะผมเอาพระของผมเนี่ยไปเดินสายประกวดและไปตรวจมวลสารทางวิทยาศาสตร์แล้วมามีคนเข้ามา จะขอพระผมบ้างจะมาเช่าบูชาถูกๆบ้างผมไม่ให้เลยนะครับผมผมผมไม่ใช่เป็นคนแบบนั้นไม่ใช่พุทธพาณิชย์
ครับ
ผมบอกไว้ก่อนแต่ผมเคยแจกไปประมาณสองร้อยถึงสามร้อยองค์นะแจกเพื่อให้พ้นวิบากกรรมของ